วิตามินซีดื่มตอนไหนถึงจะได้ประโยชน์กับร่างกายมากที่สุด ช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการดื่มวิตามินซีมีดังต่อไปนี้ครับ ช่วงก่อนนอน ก่อนออกกำลังกาย ตอนช่วงเช้า และหลังออกกำลังกายครับ ถ้าหากคุณดื่มในช่วงเวลาเหล่านี้ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบำรุงเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยชะลอวัย มีส่วนช่วยเร่งการเจริญเติบโตของเซลล์ในร่างกาย มีส่วนช่วยลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ มีส่วนช่วยทางอ้อมป้องกันปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับเม็ดเลือด มีส่วนช่วยลดปัญหาและป้องกันความเสี่ยงทางด้านภูมิแพ้ บำรุงธาตุเหล็กและกระดูกรวมไปถึงแคลเซียมทำให้ดูดซึมได้ง่ายและดีมากยิ่งขึ้น